ถ้าไม่อยากธุรกิจเจ๊ง ห้ามเริ่มต้นธุรกิจด้วย 3 สิ่งนี้ ข้อที่ 1 เลย ห้ามเริ่มต้นธุรกิจด้วยการกู้เพราะช่วงแรกคุณยังไม่มีรายได้ที่ชัดเจนเลย คุณยังไม่มีฐานลูกค้าที่แน่นอน เพราะนั้นคุณจะเครียด คุณจะกดดัน เพราะว่าคุณจะมองว่าทุกๆเดือนต้องรายได้เท่านู้นเท่านี้เท่านั้น คุณควรเริ่มต้นธุรกิจที่รายจ่ายน้อยๆ เพราะว่าอะไรมาทำให้คุณทำงานอย่างสบายใจทำงานอย่างมีความสุข และคุณจะสนุกกับการทำงานของคุณ ข้อที่ 2 เลย ห้ามเริ่มต้นธุรกิจที่สต็อกสินค้าเยอะๆเพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดคุณเริ่มธุรกิจด้วยการที่สต็อกสินค้าเยอะๆสุดท้ายแล้วเงินจะไปจมที่ของหมด อันนี้เกิดขึ้นกับผมเองเลย เมื่อ 11 ปีที่แล้ว เมื่อตอนที่ผมอายุประมาณ 19 ตอนช่วงเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆเลย ตอนนั้นผมทำธุรกิจวัสดุก่อสร้าง โอ้โห สต็อกสินค้าเยอะแยะมากมายเลยขายดี แต่เงินไม่เหลือ เงินไปจมอยู่กับของหมดเลย เริ่มต้นทีละนิด ค่อยขยายไปเรื่อยๆ ตามการเติบโตของบริษัท ข้อที่ 3 เลย ห้ามเริ่มต้นธุรกิจที่ให้เครดิต เครดิต 30 วัน เครดิต 60 วันอะไรต่างๆ บางทีลูกค้าติดขัดคุณก็จะไม่มีเงินหมุน คุณลองมองในยุคสมัยใหม่เนี่ย เป็นธุรกิจเงินสดหมด หรือบางธุรกิจเนี่ยยังไม่ทันขายของเลยได้เงินก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นคุณต้องจับธุรกิจที่ได้แต่เงินสด คุณจะวางแผนการได้ถูกว่าคุณจะต้องบริหารจัดการยังไง 3 ข้อนี้ถ้าเกิดคุณเริ่มต้นธุรกิจและหลีกเลี่ยง 3 ข้อนี้ธุรกิจคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนเลยครับ